สวัสดีค่ะพ่อเป็ดค่
เออสวัสดี
สวัสดี
ะ
ส่งมาทุกคน
ครับพ่อเบสครับสวัสดีครับ
เออสวัสดี
ค่ะมื้อนี้มาตามพ่อเป็ดเป็นโค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ คุณพ่อว่าฝันแล้วว่าสั่นหมอสู้ฟังในคุณพ่อฝันแนวใดนอ
เออพันธอิตนั่น พันธอิตพันเขามาเอิ่นบอกก็มัน ยิ่งมาเอิ่นบอกอยู่หันในรถเขาอยู่ในรถเขา
ค่ะ
อืม
ยางทางนั้น มันนั่งแค่ เขามาบอก แต่พันก็พันน่าจะพันมันก็พันต่อมาเรื่อยๆนะ
ค่ะ
เขาว่าให้ซื้อเอาเด้อคนนะ ล่างบนออกบนทั้งล่างทั้งบนได้คนนะ
อืม
6336คนนะ
6336
อุ้ย
ออกทั้งล่างทั้งบนเลยคนนะ
ตัวเดียวนี่บอกออกทั้งล่างทั้งบนเลย
อืม
เออตัวเดียวทั้งล่างทั้งบนมันเลยซื้อเอาโหลดต่างๆมันออกบดทั้งล่างทั้งบนได้นี่คนนะ
โอ้
บาดเลยมาบาดย่างไปย่างไปเรื่อยมันไปพอไปเที่ยวงานไปพอ เฒ่าพ่อใหญ่นั่นบาด พ่อใหญ่นั่นเพิ่นก็มากับเมียเพิ่นสองคนเมียน้อยเมียใหญ่เพิ่น
ค่ะ
มาเลยย่างคนเพิ่นมักกันกับเมียน้อยเพิ่นได้บาด
อืม
มักกันละปุ๊บ เพิ่นว่าหัวขาเท่านี้ที่บ่เฮาเลยว่านะ
อ
อืมื
ม
ขาโลดเพิ่นว่าเมียน้อยเพิ่น
อืม
มันมักกันเด้เฮา
ค่ะ
เราเคยตีข่อยทีนึงได้นี่มันว่าเด็กมันเคยออกทีนึงนะก็มัน
ค่ะ
เราเคยตีข่อยทีนึงแล้วนี่ขาโลดขาโลดนั่นล่ะ เฮาก็ขาแล้วเฮา
อืม อืม
ก็ตีใส่ดินนะเสร็จตายตายพอดีนะ
อืมเข้าอีกแล้วอีก
โอ้
ตัวนี้เลขตัวนี้มันเลขตัวเก่า
ค่ะ
เฮาเลยจะให้ตัวนี้แล้ว เก่าศูนย์เก่าตัวเดียวเลยตัวนี้
09คือเก่า
09อืม
ตัวนี้ศูนย์เก่าตัวเดียวนะ
อืม
เลขแต่ว่าให้ซื้อบนให้ซื้อล่างตัวนี้ล่าง
ให้ซื้อล่าง
ล่าง
ซื้อล่าง
มั่นใจบ่คุณพ่อ
เออล่างโดยเฉพาะบ่มีบน
ให้ตกเก่าแต่ว่าให้ซื้อล่าง
อืม
เออ0990นี่ให้ซื้อล่างให้ซื้อบนนะ
ครับ
0990นี่เล่นล่างเลย
เล่นล่างมาให้ซื้อบน
อืม
เล่นบนก็เล่น6 6336
บนนี่ให้63
เออ เพราะว่ามันได้เลขล่างเลยเพราะว่าเอาล่างมา เพราะว่า90เอาล่างอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
มันงอหามันออกบนเนาะมันจะออกล่างที่บัน
อืม
คือว่าพ่อก็ได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้สองใบมันนอนพันบัน พันคอยคุ้มเมียบัน
โอ้
มักกันแห้งเอาต้องเอาเขามักแห้งต้องเอามันบ่เอาบ่ได้เลยเขาว่าต้องเอา
อืม มาฝันอีกว่าซะ
เออมาพันเอามาไว้นะหัวบางกับพันบันเขาคุ้มให้เอาเมียบัน
อืม
เขามักสองคนอยู่ให้เอาผู้เดียวเขาว่า มันมักแห้งบ่เอาบ่ได้ก็ผิดมันละ
โอ้
เลยเห็นแต่งงานกันจะเอากันเด้
โอ
เลยหูเมื่อไว้
้ อื
เมื่อก่อน
ม
เออแล้วเอาเด็กตัวไหนไปเสี่ยง
ได้แต่งแล้วบ่
จะเอาแล้ว
สิเอาแล้ว
เดี๋ยวแล้วเมื่อก่อน
หูเมื่อก่อน
หูเมื่อก่อน
เออ
บ้านเลขตัวใดที่เอาไปเสี่ยง
90นี่ว่าเลขล่าง
90 เลข
90
เลขล่างเออ
ล่าง แต่ว่าเลขบนบ่ได้เสี่ยง
บ่ได้ซื้อ
โอ
ตัวนี้บ่ได้ซื้อ
้ ก็เลยมั่นใจว่าล่าง
93โอ้ 3663บ่ได้ซื้อ
อ๋อ 3663เนาะค่ะ
ครับ
3663นี่เลขได้ยินฝันว่าผู้หญิงมาห้องบอก
ค่ะ
นี่มันยาวว่าหันนั้นเอิ้น
เอิ้นบอกเลย
มัน6336ออกล่างบนในเรื่องเนาะ
อืมออกทั้งล่างทั้งบนเด้อเด้อ
อืมออกล่างออกบนเลย
เออ
อืม
ซ้ำมันบอกหาทางซ้ำหาแล้วมันออกหาน้อยทั้งล่างทั้งบนทุนน่ะนะ
อืม
อืมค่ะ
เลยบอกเขาขายลอตเตอรี่ให้เสือคือเก่าเด้อว่ะเขามาบอกหา6
อืม
6336ว่ะ
ค่ะ
อืม
แม่คือก่อนเราพญายแบบจะบอกข่อยหาสร้างสามหาล่างบนออกบดเราว่า
เบิดเลยว่าซั่น
โอ
เราจะไปพาไปสื่อเราอ่ะ
้
ครับ
มื้อนี้เราแต่มันออกบนมันจะออกข้างนอกจะออกยังไงแล้วตัวนี้มันเพิ่นหูว่าข้างนอกออกตัวใด
แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่ามันสิไปประเทศใดเนาะคุณพ่อ
เพราะว่าตัวนี้ว่ามันเป็นเหล็กบนนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คำมันได้ออกข้างนอกออกได้ง่ายโหลดนะ
ค่ะ
63นี่
63 นี่เนาะ
ค่ะ แต่ว่าทางช่องก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะคุณพ่อเนาะ
แล้วนี่แล้วมัน
ครับ
ค่ะ
กันซื้อล่างก็ซื้อ9009ตัวเดียว
ค่ะ
9009
9009เน้นเนาะค่ะคุณพ่อฟันธงว่า
มันใจที่ 9009
ล่างนี่ 9009ว่าซั่น
ล่างโดยเฉพาะ
บนนี่63แม่นบ่คุณพ่อ
63
6336เนาะค่ะ
ตอนนี้
ค่ะคุณพ่อก็ให้มาบ่หลายคุ้มค่ะ
ครับ
เป็นเลข
มันเหล็กเหี้ยง
4 คุ้มเนาะค่ะ
สี่คุม
ค่ะกลับนำก็คือ4คุ้มค่ะ
สุดก่อน สุดก่อนการหาเก่าเด้
ค่ะ
เก่าหาเก่านั่นก็มาไก่เคียงกันแห้ง0990
ค่ะ
มันจะออกตัวเก่าอะไรเลย
แนวทางของคุณพ่อในงวดนี้คุณพ่อกับฟันธงให้เลยค่ะท่านผู้ชม
มันส่งรางบนกันนี่
มั่นใจเนาะค่ะบนล่างให้ชัดเจนค่ะ ผู้ใด
ไว้
มักนำกับจัดเนาะคุณพ่อเนาะ ค่ะ
ซื้อเอาโลดว่าต้องเจ้าราง90 ศูนย์เก่า
เลขล่างมากแห้งมั่นใจ
90 คุณพ่อ
มันเท่
ซื้อเอาโลดคุณพ่อว่า
สองตัวท้าย
ลงตัวขายเท่านั้นละรางมัน
เนาะคุณพ่อเนาะสองตัวท้าย เลขสองตัวท้าย
รางตรงๆละเพื่อเรา
เลขล่างต้องเป็นสองตัวท้ายเนาะคุณพ่อ
บ่มีบน
ค่ะ
เนาะ
แต่ในความฝันนี่ผู้หญิงนี่ ที่ว่าเป็นเมียเขานี่ มักคุณพ่อแห้งแม่นบ่คุณพ่อ
มัก กันคือกันมักกัน
มักกัน
เล่นกันกับคุณพ่อว่าซั่น
กับคุณพ่อ
มาทั้งอะไรกันมักกัน
ซะ
เพิ่นมักกันเพิ่นมักกัน
พยายามกันมักกัน เพื่อจะให้ขาเท่านั้นทิม
โอ้คุณพ่อก็จัดการเลย
จัดการตัว เราเคยตีเขาทีนึงได้ผลละเด็กมันเคยออกว่าทีนึงแล้วคือเรามันจะออกอีกคือเรานะแต่มันจะออกล้างหน่อมันออกบน
ผู้หญิงนั่นบ่ว่าผัวเพิ่นเคยตีเพิ่นเทื่อนึงแล้ว
มันเคยตีเขาได้ถอยตีเขาทีนึงได้มันว่า
โอ้
ขาโหลดนั่นเนาะก็เลยขาทีตีสกิดินเนี่ยนอนเขาอยู่รุมนะ
เรียบร้อยเลย
โอ้ในความฝันนี่ตายขอรอเลย
ใต้คอรอเรียบร้อย
โอ้
ตัดทั้งหัวทั้งหางของเอาไว้จะโซ่มา
ห่วย
โอ
ตัดหัวตัดหางพร้อม้ ว่ามันลำมัน
ลากลำมันไอ้โคโลใช่คิดิน ก็เลยลางตรงเลยแต่ทุนเก่าตัวเดียวเลยนะ
อืม โอ้ 09 คุณพ่อว่า
ตัดหัวตัดหาง
มาทุนเก่าละนี่ลางแต่ว่าบนน่ะซื้อ6336ไว้โหลด
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเป็ดเนาะค่ะในงวดวันที่1มิถุนายน2567ค่ะมาตามไปให้ท่านผู้ชมล่ะค่ะโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ พ่อเป็ดเพิ่นว่ามั่นใจแห้งเพิ่นว่าค่ะ ค่ะบาต้องพูดมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีครับ
คุณพ่อล่ะคะ
มีคำนี้ละพันคำนี้
มีซ้ำนี่เนาะค่ะ
คุณพ่อเพิ่นก็ให้เป็นตัวเลขมาแล้ว
ให้ไม่ตัวเลยก็เลย
สองชุดเนี่ยเนาะ9009เนาะคุณพ่อเนาะอันนี้เลขมั่นใจเลขมักแห้งว่าซั่นสองตัวล่าง
มักลาง
เลขล่างค่ะ
สองตัวท้ายเนาะสองตัวท้าย
ของตัวขายเลขลาง
มั่นใจแห้งฟันธงเลยแล้วก็เลข
มันส่ง
ผู้หญิงห้องบอกเนาะผู้หญิง
บน
ลองบอก 6336
ห้องบอก 6336
ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณพ่อเป็ดหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางเนาะค่ะ คุณพ่อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพ่อเป็ดครับขอบคุณครับ
โชคดีทุกคนให้โชคให้มานทุกคนงวดนี้
ค่ะสาธุสาธุสาธุสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเป็ดค่ะ ในงวดวันที่1มิถุนายน 2567 นี่ค่ะพ่อเป็ดนี่เพิ่นฝันอยู่ สองเทื่อเนาะค่ะติดต่อกันเพิ่นว่าค่ะเทื่อแรกนี่เพิ่นฝันว่า เห็นผู้หญิงเพิ่นว่าขี่รถมาจอดหน้าบ้านเพิ่นเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็ฮ้องขึ้นเพิ่นว่า งวดนี้6336เด้อเพิ่นว่ามันสิออกบนเพิ่นว่าค่ะ6336มันสิออกบนเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันของพ่อเป็ดเนาะค่ะ แล้วก็ฝันต่อไปอีกเพิ่นว่าฝันเห็น ผัวกับเมียเพิ่นว่าค่ะ มานำกัน แต่ว่าพ่อใหญ่นี่เพิ่นมีเมียน้อยเพิ่นว่าค่ะ มีเมียสองคนเมียใหญ่เมียน้อยเพิ่นว่า มานำกัน แต่ว่าพ่อเป็ดนี่ มักกันกับเมียน้อยพ่อใหญ่นั่นเนาะค่ะในความฝันเพิ่นมักกันกับเมียน้อยพ่อใหญ่นั่นบ้านนี้ เมียน้อยพ่อใหญ่นั่นก็เลย บอกพ่อเป็ดให้พ่อเป็ดนี่ฆ่าผัวเนาะค่ะฆ่าผัวเพิ่นว่าค่ะ จังสิได้อยู่นำกันเพิ่นว่าค่ะ พ่อเป็ดนี่ก็จัดการเลยเพิ่นว่าในความฝันฆ่า ผัวผู้หญิงผู้นั้นเนาะค่ะ จนตายเพิ่นว่าในความฝัน เสียชีวิตเลยเพิ่นว่าค่ะ พ่อเป็ดนี่ก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมเนาะค่ะ ตัวเลขตัวนั้นก็คือ 0990เพิ่นว่า ถ้าฝันแนวนี้มาแท้100%เพิ่นว่าค่ะ เน้นล่างเด้อเพิ่นว่าค่ะ 0990เพิ่นว่า แนวทางงวดนี้เนาะค่ะพ่อเป็ดเพิ่นให้มากก็คือ 63 วงกลมให้เน้นเนาะค่ะ เลขผีบอก บนเพิ่นว่าเน้นบนอย่างเดียวเพิ่นว่า 36 เป็นตัวกลับเนาะค่ะ แล้วก็เลขล่างเพิ่นว่าเพิ่นให้บนล่างเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ เลขล่างนี่เพิ่นให้09เนาะค่ะ09เน้นเพิ่นว่ามาแท้100%เพิ่นว่าเป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะ 90นี่เป็น ตัวกลับเพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าเน้นก็คือ09เพิ่นว่าเล่นเลยล่างเพิ่นว่าค่ะ จัดล่างเลยเพิ่นว่าค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเป็ดค่ะ ในงวดวันที่1มิถุนายน 2567 นี่ค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อเป็ดเบิดสุขูสุคนค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเลขพ่อเป็ดเขาค่ะท่านผู้ชม ถ้าเขางวดนี้ก็เป็นงวดที่2เนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อ